อุ้ยแสงดวงอาทิตย์ดู จะให้ทุกคนดู ตอนนี้ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ <laughs> หนึ่งก็อยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ คุณสามีว่าจะไม่ช่วยพ่อ เนี่ยเอาต้นไม้ที่พ่อซื้อมาใหม่ลง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ ลูกชายจะมาช่วยพ่อ อันนี้ ต้นไม้พ่อซื้อมา5 ต้นแต่ก่อนตรงนี้เป็นต้นโฮโดเดนดอนเนี่ย เป็นต้นดอกไม้สวยมาก แต่ว่ามันเก่าแก่แล้ว45 ปีแล้วแม่ย่าบอก พ่อปู่ก็เลยเอานี่มาลงใหม่ แต่ว่ารู้ไหมคะ พ่อปู่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พ่อปู่ลงมือทำแต่เช้า คุณสามีหนิงมาช้า มาช่วยพ่อ <laughs> มาไม่ทัน พ่อทำเสร็จแล้ว พ่อปู่วัย85ขยันมาก ขยันที่สุด นี่ค่ะทุกคนมาดู หนิงเก็บใบกระเทียมไปเมื่อกี้ นี่ใบกระเทียม ชื่อที่นี่คือแบ๊เหล่านะคะแม่ย่าเอามาปลูกไว้ตรงเนี้ย มันก็ขยายเต็มเลย เมื่อกี้หนิงเก็บไปใส่ ไปใส่ ทำเป็นเดโค <laughs> ใส่จานไข่เมื่อกี้ นี่ โอ้ยได้กลิ่นกระเทียมมาเลย ไปเดินเล่นใน สวนแม่ย่ากันเถอะ ปลูกทุกอย่างเลย ดอกไม้สวยๆหนิงเห็นอยู่ตรงนู้น นี่ แม่ย่าชอบดอกไม้สีม่วงมากเลย สวยจังเลยเนี่ย โอ้ย ชื่ออะไรเดี๋ยวไปถามแม่ย่าก่อน นี่ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสวนของหน้าบ้าน โอ้ย เต็มไปหมด นี่ดอกสีม่วงๆนี่ก็สวย อุ้ย ผิวบานแล้ว
Kannst du noch schlafen?
นี่ อาหารเย็นเสร็จ เรียบร้อย
Hast du noch keine Albträume?
นี่ไงคะ ใบกระเทียมแม่ย่าชอบทานมากเลย
Nee, noch nicht.
อะไรเผ็ดๆ ปลาแซลมอน ขนมปัง
Ja, Ralf kennt sich aus.
นั่นก็เหมือนเดิ ม
Heute Morgen stand drin, drei Dinge, die die Anleger heute wissen müssen.
ชึบ
Aber was war, habe ich nicht mehr geguckt.
นี่
Kriegst du das auch immer aufs Tablett?
เนยแข็งแม่ย่าชอบมาก นี่ต้นมะม่วงแม่ย่า
Marianne, was
เพาะ
trinkst du?
มะม่วง <laughs> โตแล้วมะม่วง นี่เมล็ดกาแฟนะคะ แม่ย่าเอาให้เดี๋ยวนี้จะเอาไปทำเหล้ากาแฟ จะพาทุกคนทำเหล้ากาแฟนะคะ Riecht so gut.
Ohne Milch. Ohne Milch, nur so mit schwarzem Kaffee und Cognac.
So. Hier, Brandy. Ich habe gedacht, Brandy, das ist Whisky. Aber das ist von Wein, Trauben.
Ja.
Hm?
Aber heiß gemacht.
Scharlachberg.
Brandy.
Ja.
Hm?
Asbach uralt.
Mit Wasser gekocht.
So.
Und was oben am Deckel hängen bleibt, das wird.
Asbach uralt, schau da.
นี่อันนี้นะคะบรันดีกับโค้กเนี่ย
Brennen sind.
แม่ยาพ่อปู่บอกว่ามันอร่อยนะคะ แล้วนิงก็ชมชิมดู มันอร่อยจริงๆ
Ja, manche haben nur den Kutscherschluck getrunken, den 32er und so war das, ne?
เลย มันไม่ ได้กลิ่นของบรันดีเลย
Hat der Bürgermeister immer getan.
Nein, mitnehmen, eine Flasche.
นี่ อันนี้ลูกค่ะ ลูกชาย
Was denn
อัน นี้
Eine Flasche mitnehmen.
มาม่าป้าป่าฮัลโหล <laughs> สู้ สังบายบาย
Hier, guck mal den Mond.
Bye bye.
Hier den
Schlaf
Schlaf schön.
Mond da oben. Hier der Mond da oben.
โอ้ย full moon มามา พระ จันท
Der Morgen, Donnerstag ist voll.
ร์เต็มดวงค่ะทุกคนจากเยอรมัน Full moon โอ้ so schön โอ้ so schön ดูสวยๆค่ะพระจันทร์เต็มดวงหนึ่งคนนี้ก็สวย <laughs> Bye bye Mama schlaf schön.
Bye bye. Sleep very well.